เอ่อเคยรู้สึกไหมคะว่า บางทีความสัมพันธ์ในครอบครัว โดยเฉพาะกับญาติบางคนเนี่ยกลับทำให้เราแบบ อึดอัดใจ หรือว่าถูกเอาเปรียบ หรือบางทีก็เจ็บปวดซ้ำๆแค่เพราะคำว่าเอ่อญาติกันนะคะวันนี้เราจะมาลองคุยกันดูนะคะว่า จะรับมือเรื่องแบบนี้ยังไง โดยใช้มุมมองจากพุทธศาสนา ที่ไม่ได้สอนแค่ให้อดทนเฉยๆ แต่สอนให้เราปกป้องตัวเองอย่างมีปัญญาด้วยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่เอ่อเจอกันบ่อยจริง ๆ นะครับ เรื่องนี้ ความเกรงใจหรือว่าการยอมแบบไม่ถูกที่ถูกเวลาเนี่ย บางทีมันกลายเป็นการเปิดช่อง เปิดประตูให้คนอื่น โดยเฉพาะญาติญาติๆนี่แหละครับ เข้ามาล้ำเส้นเราจนเคยตัว อาจจะด้วยคำพูดหรือว่าการกระทำที่เอาเปรียบ โดยที่บางทีเขาก็อาจจะไม่รู้สึกผิดอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือไม่ใช่การไปชี้ทางให้ทะเลาะกันนะคะ แต่คือการหาจุดสมดุล จุดที่พอดีพอดีที่เรายังรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ แต่ก็ เอ่อไม่ทิ้งการเคารพตัวเองไปด้วย จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือทำไมยิ่งเรายอมนิ่งๆเฉยๆเนี่ย สถานการณ์มันกลับยิ่งแย่ลงไปอีก อย่างเช่นการเจอคำพูดดูถูกเปรียบเทียบ หรือว่าการถูกเอาเปรียบเล็กๆ น้อยๆ ซ้ำไปซ้ำมาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม เพราะว่าการยอมของเราเนี่ยมันเหมือนส่งสัญญาณผิดๆไปให้คนที่กระทำอะครับ เขาก็จะคิดว่า โอ้ทำแบบนี้ได้ ไม่เป็นไรนี่ แล้วพอนานวันเข้าเขาก็ยิ่งมองว่าเราคงไม่กล้าตอบโต้หรอกมันเลยกลายเป็นความเคยชินไปเลย เหมือนเราอนุญาตให้เขาทำร้ายเราซ้ำๆได้นั่นแหละครับ คือความนิ่งเฉยของเรา มันไปลดทอนคุณค่าในตัวเองโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทีนี้ในทางพุทธศาสนาเนี่ยมีคำว่าขันติที่เรามักจะแปลว่าอดทน แต่จริง ๆ แล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ คือมันเป็นความอดทนที่ต้องประกอบด้วยปัญญาด้วย ไม่ใช่การยอมจำนนไปซะทุกอย่าง แต่เป็นการอดทนแบบมีกลยุทธ์นิดนึง คือต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะนิ่ง ๆ ดูสถานการณ์ไปก่อน เมื่อไหร่ควรอุบไว้อดกลั้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ และที่สำคัญเลยคือต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่มันมันเกินไปแล้ว เกินทนแล้ว ถึงเวลาที่ต้องปกป้องตัวเอง หรืออาจจะต้องถอยห่างออกมา อย่างที่พระท่านว่าผู้มีปัญญาย่อมรู้กาลเทศะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ การแยกแยะระหว่างขันติแบบมีปัญญา กับการยอมเพราะว่ากลัวหรือเกรงใจจนเสียเป็นตัวเองไปเลย ในสถานการณ์จริงนี่คงไม่ง่ายเลยนะคะ มีข้อสังเกตไหมคะว่า จุดไหนที่เราควรจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่แล้ว เราควรจะเริ่มไม่ทนแล้ว
สังเกตง่ายๆ ที่ผลกระทบต่อใจเราเลยครับ ถ้าการกระทำหรือคำพูดนั้นๆ มันบั่นทอนจิตใจเราซ้ำๆทำให้เราเสียศูนย์ รู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ อันนั้นอาจจะเป็นสัญญาณแล้วครับว่า ไม่ใช่ขันติที่ควรจะมีแล้วล่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องเมตตาด้วยนะครับ คือเมตตาที่แท้จริงเนี่ยมันต้องมีปัญญาควบคู่กันไป ไม่ใช่ยอมให้ใครมาทำร้ายเรา หรือเหยียบย่ำเราได้ การช่วยเหลือหรือการยอมให้ ก็ควรจะมาจากใจที่อยากให้จริง ๆ ไม่ใช่เพราะความกลัวหรือความเกรงใจแบบผิดๆ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงหลักมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางที่พุทธศาสนาสอนไว้ ก็คือการหาจุดสมดุลนั่นแหละครับ ไม่ใช่ตึงไปทางยอมจนเสียความเป็นตัวเองไปเลย แล้วก็ไม่ใช่แข็งกร้าวไปทางตอบโต้ด้วยอารมณ์ หรือว่าตัดขาดทันที แต่เป็นการหาจุดที่มันพอดีพอดี ที่เราเคารพทั้งตัวเอง แล้วก็ยังให้เกียรติความสัมพันธ์นั้นๆอยู่ แล้วก็ต้องรู้เท่าทันมิจฉาวาจาด้วยนะครับ คือคำพูดไม่ดีคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเราเนี่ย อย่าปล่อยให้มันมามีอิทธิพลเหนือใจเราง่าย
เข้าใจหลักการแล้วค่ะ ทีนี้พอถึงสถานการณ์จริงที่เราต้องเผชิญหน้ากับคำพูดหรือการกระทำที่ไม่น่ารักเหล่านั้นเลย เราจะเอาหลักการนี้มาปรับใช้เพื่อปกป้องตัวเอง อย่างมีพลัง แต่ก็ยังดูดีดูสง่างามได้ยังไงบ้างคะ
อืม เริ่มจากการแสดงจุดยืนของเราให้ชัดเจนก่อนครับ แต่ก็ต้องสุภาพด้วยนะ เช่น ถ้าเจอคำพูดดูถูกเนี่ย อาจจะตอบกลับไปนิ่ง ๆ แต่ชัดเจนว่าคำพูดแบบนี้ทำให้รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ครับ ขอให้หยุดนะครับ หรืออาจจะบอกว่า เรื่องนี้เราอาจจะมองต่างกันนะครับ หรือการปฏิเสธคำขอที่มันดูเอาเปรียบเกินไป ก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวเลยครับ แค่นุ่มนวลแต่หนักแน่น บอกไปว่า ครั้งนี้คงไม่สะดวกจริง ๆ ค่ะ ครับ การทำแบบเนี้ยไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะครับ แต่มันคือการสื่อสารขอบเขตของเรา ให้เขารู้ ให้เขาเคารพเรา
อ๋อ ก็คือการตั้งขีดจำกัดหรือที่สมัยนี้เรียกว่าการสร้าง boundary นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือการกำหนดขอบเขตส่วนตัวให้ชัดเจน ว่าแค่ไหนที่เราโอเค แค่ไหนที่ไม่โอเค แต่ว่าการทำแบบนี้กับญาติผู้ใหญ่ในวัฒนธรรมไทยเรานี่เอ่อพูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ หลายคนก็กลัวจะถูกมองว่าแข็งกระด้างไป หรืออกตัญญูหรือเปล่า มีวิธีสื่อสารที่พอจะช่วยลดแรงปะทะได้ไหมคะ
ครับ อันนี้เป็นความท้าทายจริง ๆ ครับ แต่ก็สำคัญมาก ๆ อาจจะลองเริ่มจากการสื่อสารโดยใช้ I message คือการบอกความรู้สึกของเราเป็นหลัก เช่น หนูผมรู้สึกไม่สบายใจนะคะครับ เมื่อได้ยินคำพูดเปรียบเทียบแบบนั้น แทนที่เราจะไปกล่าวโทษเขาโดยตรงว่า เขาผิดอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าบางครั้งเนี่ยการถอยห่างออกมาหน่อย เว้นระยะห่างบ้าง มันไม่ใช่การตัดขาดความสัมพันธ์ซะทีเดียว แต่มันเป็นการรักษาใจเราเอง ซึ่งเป็นความรับผิดชอบที่เรามีต่อตัวเองนะครับ ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันเป็นพิษกับเราจริง ๆ การเยียวยาตัวเองต้องมากก่อนครับสำคัญที่สุด
มีอีกคำที่น่าสนใจมากค่ะ คือการรับมือด้วยความนิ่งที่ทรงพลัง มันต่างจากการเงียบเพราะยอมแพ้ยังไงเหรอคะ
ต่างกันมากเลยครับ ความนิ่งที่ทรงพลังเนี่ยไม่ใช่การเงียบเพราะกลัวหรือว่ายอมจำนนนะครับ แต่คือการที่เรายังคงความสงบความมั่นคงอยู่ข้างในได้ แม้ว่าจะเจอสถานการณ์หรือคำพูดแย่ๆเข้ามา อาจจะแค่สบตานิ่งๆ หายใจลึกๆ หรือตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่หนักแน่น มันเป็นการส่งสัญญาณว่าคำพูดหรือการกระทำของเขาเนี่ยไม่สามารถทำร้ายหรือควบคุมเราได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะ ความสงบนี้แหละครับ คือพลังที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยความรุนแรงหรืออารมณ์เลย
ค่ะ สุดท้ายจริงๆ ก็ต้องปรับมุมมองของเราด้วยครับว่า คนดีในครอบครัวเนี่ย ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนยอมเสมอไปนะ ความดีที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาเนี่ยต้องมาพร้อมกับปัญญา ความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกที่ควร และการเคารพในศักดิ์ศรีของตัวเองด้วยค่ะ สรุปได้ชัดเจนแล้วก็น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ ความดีที่ไม่รู้จักปกป้องตัวเองเนี่ย อาจจะทำให้คนอื่นมองข้ามคุณค่าของเราไปได้ง่าย ๆ เลย การเป็นคนดีแบบที่มีพลัง คือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเมตตา เมื่อไหร่ควรใช้ขันติ แล้วก็เมื่อไหร่ที่ต้องยืนหยัดไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้นเราได้ง่าย ๆ แม้ว่าคนนั้นที่เป็นคนในครอบครัวก็ตาม ความเป็นญาติไม่ได้ให้สิทธิ์ใครมาทำร้ายเราได้นะคะ การปกป้องตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องผิดเลย แต่เป็นการเคารพตัวเองอย่างหนึ่ง ตามหลักธรรมเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ การรับมืออย่างมีสติ ใช้ความนิ่ง ความชัดเจนในการสื่อสารของเรา แล้วก็กล้าที่จะตั้งขอบเขตของตัวเองเนี่ย คือกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เคยเอาเปรียบ ให้มันสมดุลมากขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุดก็ช่วยให้เราสามารถถอยห่างจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเหล่านั้น ได้โดยที่เรารู้สึกสบายใจขึ้น ไม่รู้สึกผิดติดค้างในใจเราอีกต่อไป
ถ้าเรานำหลักการเรื่องการตั้งขอบเขต การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่ามีสติ แล้วก็ความนิ่งที่ทรงพลังแบบนี้ไปลองปรับใช้ไม่ใช่แค่กับญาติๆนะคะ แต่กับความสัมพันธ์อื่น ๆ ในชีวิตเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานหรือว่าคนรัก มันจะช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับชีวิตเราได้อย่างไรบ้าง ก็น่าสนใจนะคะ